แวม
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 แวม วันไหน stream อะไม่เคยทีมครบเลยแวม
อ่ะนี่ stream อยู่เหรอ
อ้าวพี่
เต็มดิ โอ้นั่งดูตูดเหมย
เกลียด เกลียดอีโม
แทนเข้าวินแล้วอ่ะตูดไป ตูดแทนเข้าวิน
ไหนพี่ใช่เหรอ
<laughs> เข้าวิน
เห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเป็นร่องเลยวะ
ใช่เหรอถ่ายมาให้ผมดูบ้างไงผมมองตัวเองไม่ได้
ทำอะไรกันเนี่ย
เป็นร่องเป็นร่อง
ทำอะไรกันเนี่ย
นั่งดูตูดเหมย
เอ้ยไปดูดิ
เออเป็นเป็นร่องเลยเป็นร่อง
เนี่ยพี่เขาเรียกว่ากางเกงนะกางเกงที่มันรัดๆอะ แล็กกิ้งเหรอแล็กกิ้งเหรอ
เลกกิ้งนี่เลกกิ้งเลกกิ้ง
เลกกิ้งเลกกิ้ง
มาแล้ว
โอ้โหโอ้โหมาเล่น speed มา โอ้โหสวยมาก
มาดิสัตว์เกนจิทางซ้าย
เห็นจริงมันต้องข้ามมายัง
แบบนี้
ไม่ต้องถอยนะถ้าเกิดมันเข้าไปข้างในก็ให้กล้องถอยคนเดียว
นั่นไงดีว่าไม่เล่นเป็นกูดีว่าเข้าดีว่าเข้า
ฟาร่าฟาร่าฟาร่า
ระวังหลังกันด้วยนะระวังหลังกันด้วยนะ
โอ้ยโดนกิน
เฮ้ยเฮียรีว่างบน
ฟาร่าจะตายแล้วฟาร่าจะตายแล้ว
ฟาร่าแม่งยิงสบายเลย
โอ้ย
เอาดีว่าหน่อยดีว่าหน่อย
ฟาตาย
ตายเหรอพี่
โอ้ย แตกกระจาย ว่าแล้วว่าดีว่าต้องเล่นกับกู
อ้อ
ฟาร่าฟรี ถ้าฟาร่าไม่ฟรีทุกอย่างก็เกียร์เกียร์
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไอ้เหี้ยตายเพราะฟาร่าจริงๆด้วย
ฟาร่าฟรี
มันต่อดับบิดอีกแล้ว ว้าว
ฟาร่าตายไอสัตว์ล่อหน้าแม่ง
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงฟาร่าได้วะ
โคตรเท่
โอ้ก็จะอันตีใส่หน้าแล้วเมื่อกี้
ฟาตายแม่ ไม่ได้หรอกโปเหมยเฮีย เดียว
อุ้ยโดนชน
โอ้ ย
เดี๋ยวไปได้เกนจิให้เดี๋ยวไปได้เกนจิให้
ฟาร่าฟาร่าฟาร่า
เกนจิตาย
ฟาร่าข้างบนฟาร่าข้างบนลงมาแล้ว
อะไรไหนวะ โอ้ย
โดนพี่พายมาเข้ารูฟาร่าอยู่รู
อ้าโดนอะไรวะ
โอเคสอย
จะเตะอ้าเออดีมาก ไหนฮะมาแล้ว
ระวังดีว่ามันล้วงหลังนะดีว่าบินข้ามบ้านได้
เดี๋ยวกูเฝ้าจุดไว้แล้วกัน
ตายไปสองตายไปสอง สาม
ตายเยี่ยมสวยงามตามท้องเรื่อง
ยิงตายเลย
พาฮิวข้างหน้าไว้เดี๋ยวเฝ้าจุดตรงนี้ให้
โอเคเชื่อผม
มันน่าจะบินข้ามมาอีกอะรู้สึกได้
เดี๋ยวบินข้ามเดี๋ยวกูส่งซิกโฮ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 
ผมไม่อะพี่ยิงมาด้านหน้าแหละ
ดีว่าเข้าหน้า
โอ้ชิต
จริงๆฮิวมันก็ไกลเหมือนกันเนี่ยแม่งได้กลิ่น เดี๋ยวแหลมเข้าไปฮิว
มาช่วย
เกนจิเข้าห้องขวาไปแล้ว
เกนจิเข้าห้องไปแล้วครับ
เดี๋ยวไปไล่ให้เดี๋ยวไปไล่ให้ไปยืนหน้าไว้ยืนหน้าไว้ยืนหน้าไว้เดี๋ยวไล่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 
กูเห็น กูรู้สึกกูเห็นอะไรสักอย่าง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วดีว่าบิน
ดีว่ามาแล้ว
แล้ว
เกนจิเกนจิ
โอ๊ยโดนชนว่ะ
ขึ้นหุ่นแล้วขึ้นหุ่นแล้ว
เอาตาย
โอ้ตายโอ้โห แม่งคาร์เดนไม่รอด ไม่ลด เรียบร้อยหลังหัก เอาละหนักละ โอ้สวยงาม
สวยสวยสวยพี่
สองศพสองศพ
น่าจะทันอยู่อะสองศพเนี่ยอ้าตาย ทัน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 
โอ้ยคาราคาได้ทีคาราคาได้ที
มาแล้วพี่
โอ้ยจะตาย
ทัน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 
จะตายจะตาย
โอ
ทัน
โอ้ยเฮ้ย
ไปเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้ไม่รอดเหรอพี่
เฮ้ยเรายังไรฮาร์ดเรายังฟาดกระจายอยู่ ยูจิต
มาแล้ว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 
อยู่ไหนวะกูเข้ามาตายไอ้เหี้ย ไม่เห็น nerf โอเคมึงโยนระเบิดได้สวยงาม
โอ้ยยูจิต โอ้ โอ้
และตระการตา ไปเลย RE Zero
โอ้ ตาย เข้าหัว
อีว่าแตก
ดีก็แตก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยสู้สู้สู้เกนจิตก
โอ้
ข้างหลังข้างหลัง
เกนจิก่อน
โอ้ยเลือด
พี่ไม้ ดันมาที่นั่นแหละนั่นแหละ
เออแขนมันตายตกเกนจิหน่อย
เกนจิเกนจิข้างหลังเกนจิข้างหลัง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหจะติด
โอ้โหมาแล้วจะดื้อมาแล้ว
โอเค
กำลังไปกำลังไป
การเปิด ลำโพงอย่างดัง
โอเคฟาร่าตายพี่
กระโดดตีฟารา โคตรโหด
จบ
ลูซิโอไอ้สัตว์
พี่ผมเล่นเหมยยิงฟาร่าพี่คิดเอาดิ
<laughs>
เหี้ยวลำบากชิบหาย
เอ้ยเกมตะกี้ผมยิงฟาร่าได้คนหนึ่งอะอีกคนหนึ่งอะยิงไม่ได้เลย
เออ
โคตรอินดี้เลยยิงฟาร่าได้
เออเล่นเหมยไฟกับฟาร่าตัวไปไล่มันนะ ขวาไม่ยิงมันอะ
เห็นแล้วเอาเหมยไปเป่า
โตแต่ฟาร่า
มึงลองเจอปืนกระสุนเม็ดถั่วสิของลูซิโอดิสัตว์ขนาดเต่ายังหลบได้
คนเล่นเหมือนมันไหม
กูยิงฟาร่าไม่เคยโดน
เอาลีว่ามาเอาลีว่าเข้าก่อนปวดหลัง
งั้นเดี๋ยวตามจังหวะแล้วกันนะเดี๋ยวดีว่าพุ่งเข้าไปก่อน
เลิฟดีว่ะ
งั้นเดี๋ยวผมให้ฮิวไว้ก่อนแล้วกันครับ
เดี๋ยวเข้า ขวาเข้าขวาเอ้ยเข้าซ้ายเข้าซ้ายเดี๋ยวผมบังขวาเข้าซ้ายเข้าเร็วเลยอะ
โอเค
เก็บบูทหน้าประตูอะ แล้วสู้ไฟเดียวชนะเลยก็ง่ายๆ easy ได้แต้มไหมในเกมเนี้ย ก็บุกเข้าอยู่แล้ว
เฮ้ย
เรายืนกันโล่หน้าประตูใช่ไหมให้กล้องบิงให้กล้องบิงเข้าไปข้างใน
อ้าวแล้วไอ้เหี้ยกูจะบู๊ทำไมสัตว์ประตูมันปิดนี่หว่าลืม
แล้วกล้องก็ล้วงหลังพอดี carry อยู่แล้วโหดอยู่แล้วริปเปอร์เราอะสบาย
เออ
แบก
ให้ผมเข้าก่อนป่ะหรือให้กล้องบินเข้าไปคนเดียว
แบกไป น้ำตาไหล
บินแบบมันน่ะดีว่า
โอเค
บินไปปวดหลังนะครับให้มันให้มันถอยหลังไปเดี๋ยวข้างหน้าเราเข้าแบบรัวๆเลย
จัดไป ได้จัดไป
เลียนแบบมันเลียนแบบมันเดี๋ยวเราเข้ายัดเรายัดอย่างเดียว
เดี๋ยวขอเลือดนะเดี๋ยวขอเลือดนะ
เดี๋ยวผมแชร์เรือไปที่พี่นัทก่อนแล้วกันครับ
มีแต่เสมอ
แชร์ไว้ก่อน
เกมนี้เราไม่แพ้แล้ว อย่างน้อยก็เสมอ
อย่าประมาทอย่าประมาท
เดี๋ยวมาก็เสมอใช่ ใช่
I guess you don't get to travel very much.
เสมอได้3 บาท
3 บาทเลย เลิฟไส้กรอกเย่
สักครู่
พุ่งพุ่ง
นู่นหน้าประตูดิพี่ไม้
พุ่งพุ่งพุ่ง พุ่งพุ่ง
ดีว่าบินเข้าไปเลยครับ
กุงก้า
โอ้จักรแล้มาเลยไวะไอ้สัตว์
นะ ดันมาแล้วดันมาดันมาดันมา
โอ้อย่างบึ้ม
เข้าซ้าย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 
ฟาราเฝ้าบ้านฟาราเฝ้าบ้านฟาราเฝ้าบ้านอยู่
พังละพังพัง teleport แล้วเข้าซ้ายเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยบังน้ำแข็งแล้วเข้าซ้ายเข้าซ้ายมา
สู้ฟาราอยู่สู้ฟาราอยู่ฟาราเฝ้าบ้าน ฟาราตาย
จากนั้นตาย
อ้าระเบิด
หรือว่าแตก
ดีว่าตาย
ตาย
ตายดิ
ไปหาตาย
โอ้ยลูซิโอไม่ต่อยกู
โย โยตาย
อยู่ไหนวะ
ตายโอเคตายหมด
พ่อมึงตาย
ตายแล้ว
โอเคพี่จบแล้วล่ะ
พอมันยังไม่ตาย
ไปวิ่งเล่นหน้าบ้านวิ่งเล่นหน้าบ้านเหลือเพื่อนมันแคปไปปุ๊บวิ่งเล่นหน้าบ้านมัน
เอายังเหรอพี่ ผมไม่ได้ยืนผมนั่งเนียนแล้วสบายใจโอ้โดดลงมา
โอเค
ความเร็วนี่คืออะไร
เออโดดมาจากไหนวะ
โดดลงมาโคตรเท่เลย
เล่นอะไรกันวะทำไมมันเร็วอย่างงี้
โคตรเร็วเลยอ่ะ
เหมยมันเป็นตัวบุกเกมนี้ที่ดีมากเลยนะแบบว่าเราบังขวาใช่ป่ะแล้วมันคือมันไม่มีคนอัดซ้ายอ่ะมันยืนขวากันหมดอ่ะพอเราบังขวามันยิงไม่ได้มันก็ต้องมาสู้กับเราข้างในแล้ว
ขอข้ามหน่อยแต่ก่อนจบ
มีขอค่าด้วยวะ
เหี้ยจบโคตรเร็วเลยกี่วิวะเมื่อกี้
ตอนไหนวะเนี่ยตอนระเบิดเหรอ
ตอนนี้มันยิงขึ้นฟ้าแล้วตายห่าหมดเลย จำได้นี่ไงจำได้เลยกู
โอ้
อ๋อ
ตายอย่างเงี้ย
โหมันยิงโคตรสูงเลย
โอ้โห
ไอ้ที่ผมโดนจำได้ตอนท้ายอะ
ศพผมนี่กระเด็นด้วยนะ
แล้วคือยังไงแล้วบากูเพิ่งเกิดมาแล้วกูเดินมาให้ระเบิดลงพื้นมาดิ
เหมยดูเหมยดูเหมยเหมยซ่า
ไอ้สัตว์
ไม่ซ่า
ไอจีดอยู่
ไม่ออกยกทีมเลย
เขินอยู่เขิน
เมื่อกี้มันว่า easy ทีมตัวเองคืออะไรวะ
ไม่รู้ดิพี่
เอส
กูบวชให้อะ
เอาบทได้เขาบทได้เขา
หัวร้อน หัวร้อนมั้ง
<laughs> บวชให้ทำไมเขาไม่อยู่แล้ว เขาไม่อยู่เธออะไรเนี่ย
เออ
เขาไม่อยู่โหวตกับเราแล้ว
มาอยู่รอดูโหวตแล้วนะ
เฮ้ย ได้ portrait ใหม่ว่ะกูเลเวล60แล้วใช่ไหมเนี่ยหรือ70วะ60ดิ
60มั้ง
สิบพี่ โอเคกลับมา 2,400
แสดงว่าพี่ไม้ไม่ได้เล่นเลยดิงั้นนะ
ฮะ ไม่ถ้าพี่ไม่มีทีมพี่ไม่เล่นพี่หัวร้อนกับคนอื่นนี่สัตว์
มามะ มีคนดึงแรงที่สบายจุง
คือกูเคยเล่นเว้ยเคยเล่นแบบโซโล่ไอ้เหี้ยกู
ใช่
support แล้วกูรู้สึกว่ามันกูต้องไปแบกควาย
โอ้โห ยึดจุดเลยโอ้ไม่มาเป็นทีมด้วยสัตว์โคตรเท่เลย
มึงดู <laughs> ดูไอ้เหี้ย ไอ้คนชื่อพุทธนี่แม่งไม่มีโลโก้ชัวร์กูว่า
ไม่หัวหน้าทีมก็ได้นะพี่อาจจะหัวหน้าทีม
พุทธ หัวหน้าทีมว่าพี่
ไอ้โอพุโตปะวะ
โอบูโตได้ไออีกไอดีนึงวะ
ไอ้เหี้ยพุทธไอ้สัตว์
ญี่ปุ่น
ตัวอะไรอ่ะ
ไอดีสำรอง <laughs> เอามาฆ่าคน
ไอ้สำ
ผมว่าอีกฝั่งมีสิทธิ์เป็นคนไทยนะพี่
ไทย PUT พุทธก็รู้แล้วเนี่ย
พูดเหรอ
ทัชนกเนี่ยชื่อทาชนกเนี่ยใช่เลยเป็นคนไทย
มีธนโชคด้วยพี่
ไหนวะ
นั่นแหละทาชันเอ้ยธานนกอะ ธานโชค
ธ
ธนโชค
น
ธนาโชค
เออธนโชคไอ้เหี้ยธนโชค
ธนโชค
ไอสัตว์ชื่อโคตรไทยเดี๋ยวกูเปลี่ยนชื่อเป็นพานุพลมั้งเนี่ย
เออเนี่ยตั้งชื่อกันเนี่ยเตียสุชนอนุพงศ์
นา
อัธ
อันนี้
กิตะ
กิจ
มีใครตีหนูเนี่ย
นากิตะ
ไม่มีครับไม่มี พี่จะ stream เหรอพี่
ไปเจอทีมแข่งอยู่ทีนึง ทีม ที่แข่งกับวิทามที่งาน เนี่ยชื่อทีมอะไร แข่งที่งานที่ว่ามีของเฟสด้วยอะ อะไรกันล็อกอะ
ยังไงวะ
ทีมอะไร
แล้วพี่
กระท่อมน้อยกระท่อมน้อย
ทีม ที่ชิงไม่ใช่ที่เป็นที่ชิงกับรอบชิงกับไอเนี่ย กับวิทามอะ
วิธาม
ที่งานอะ
อะไรล็อกด็อกหรือเปล่า
อันเดอร์ด็อก
ไม่ใช่อันเดอร์ด็อกไม่ใช่อันเดอร์ด็อก
ไม่จำไม่ได้แล้ว
อันเดอร์ด็อกนี่ชิงของ FBS ถูกป่ะ
ทางขวามีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เปอร์มั้ง
ROG ว่ะพี่ โอ้เกนจิลงผมเกนจิลงผม
ไม่รู้อะ
ตายตายตาย
มากลางดิ
อ้าวโอ้ยเหี้ยเหี้ยโดนพิษ
หิวหน่อยโอ้ตาย
เอ็มจีมันวิ่งเข้าผมอย่างไวเลย
โอ้ย เออ
อ๋อ
โอ้ฆ่ากูเถอะ
โอ้โห
รอ group up เลยดีกว่านี้
พาเราตาย
แคร์พระหน่อยพระตาย พวกมาศาสนาจัดฆ่าพระ
มาศาสนา
ตบด้วยปืนทอง โอ้ยออกไปแม่งก็ยิงแล้ว
แล้วข้างขวาข้างขวาข้างขวา ระวังระวังระวัง
เฮ้ยสู้เลยสู้เลย
โอ้ย
โอ้สตาร์ทกูตายเลยเย็ดเป็ด ได้
นิวถ้าโดนล้วงบอกนะ
เนี่ยเกนจิมันตายแล้วไม่โดนหรอก เนี่ยแทงตายสองแล้วซับแทงตายแล้วเนี่ย้พระมันอะ
โอ
แฮปปี้มาสเตอร์เอาตายตาย
ตาย
ไปไอ้โชค
เอาคืนเอาคืน cap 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 cap
โชคตายได้โชค
อ่ะบิวเดี๋ยวฟาดหลังให้
โอเค
โอเคครับ
มันโดดมาจากรูไหนวะข้างบนอ่ะ
ถ้ารูมีรูทะลุอยู่พี่
กูไม่เคย เอ้าเพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามันทะลุลงมาได้
เอ้าจริงมั้ยเนี่ยพี่
อ้าวกำ มันนานมากแล้วนะพี่
เออเ
มันนานมากนะพี่
ที่ปีนปีนไปข้างบน
พิ่งรู้ไง
มาแล้ว
เบิร์นเกาะเบิร์นเกาะ
จะอ้อมไปยิงหลัง
โอ้ยตัวเดียวตายตัวเดียว
เออ ไปให้มัน
โอ้ยโอ้โหริปเปอร์คราวนี้
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยไอ้ดับไม่ทัน
โอ้ย
โอ้โห
โดนเข้าหลังว่ะ โดนเกนจิเข้าตัวเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัว
โอ้โห
เกม capture เล่นแม็กกี้ไม่ได้เลยเกม capture เล่นลำบากใช่ไหม
เขาจะให้ไอ้ไลฮาร์นะพุ่งเข้ามาก่อนตลอดแล้วที่เหลือก็จะอ๋อมา
พี่มิกมีนี่ปะ
นี่
ถ้าโลมันลงแล้วจัดการเลยนะ
เดี๋ยวเข้าไปพวกวงในมัน เพิ่งตายกันนะเดี๋ยวเพิ่งรีบตายกัน
เคนเซนเดนแล้วนะครับ เฮ้ยริปเปอร์ริปเปอร์อยู่หลัง
อัพตายหนึ่ง
อยู่ข้างๆนี่หว่าไม่ใช่หลัง
ซับตายสองเอ้ย โอเคซับตายสองไปโอเคเคลียร์
เราเครียดก็จะยิงแทงเพื่อนตัวเองแล้วเมื่อกี้
คนแรกกัน
แม่งด่านนี้แม่งเล่น ได้
พี่ที่เล่นเหมยชื่ออะไรครับพี่ครับ
พี่แทน
พี่แทนพี่แทน
แทนครับ
แทนนะครับโอเคครับ
X 788
แทนเอ็ก 788
788
788อีกอะมีตัวเลขให้ด้วยรหัสลับเหรอ
ต้องมีเลขพี่ต้องมีเลขทุกคน อย่างพี่ไม้ยังมีไลท์5 บาทเลย
อ้าว
ไอ้แทนระวัง
โอ้ยจีมาอีกแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
เอา Reaper มันจะเข้าหลัง
อ้าว
เอายังไง
เอายังไง
Reaper คู่
ตัวนี้คืออะไรตัวนี้คืออะไรตายทับตายสองไง
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เอาเกนจิตาย
เก็บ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 
เราจะ
เอาต
เข้าไป
ตาย
สวยสวย
ายตายหมดตายหมด
ตายหมดตายหมด
ไม่ไหววะต้องเล่นเหมยอะเล่นแม็กคีไม่ได้ผมต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้วแหละผมอะเล่นเหมยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยคีพี่ก็ไป
เมนเหมยเมนเหมย
เมนเหมย
โคตรเหนื่อย
ไม่ใช่มัน
พี่ไม่คิดถึงผมสักบ้างเลย
เมน1 2 3นี่คือเหมยเหมยเหมย
โอ้ เหมยมันก็เหรียญทอง eliminate นะเว้ยแต่แค่มันทำ damage ดอนไม่ได้แค่นั้นแหละ
ก็จริงพี่
มัน แค่ด่าน capture มันเล่นแม็กคีไม่ได้อะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยดันดันดันระวังนะ
หายละ
ขวาขวาขวา
โดนลุมในรูว้ายโดนลุม
พี่มิกถอยไปก่อนพี่มิกถอยไปก่อน
โอ้ย ลูซิโอมาพี่เอ้ยไม่ใช่ลูซิโอเคนจิมา
ไอ้เหี้ยตายกูไอ้สัตว์
ล้วงก่อนเลย
เปิดโล่อยู่เปิดโล่อยู่ เกือบตกเกือบตกเกือบตก
โอ้โหลูซิโอจะตายแล้วเมื่อกี้แม่งเอ้ย เสียดาย
ไปไปไป
ยิงแทงมันยิงแทงมัน
ยิงอยู่ยิงอยู่โอ้ย
ยิงแทงมันยิงแทงมันเรียบร้อย โอ้โหโดนลุมสี่ตัวสามตัว
โอ้ย
ปาดหัวกูเลย
เออ
ไอ้เวนเอ้ย
ข้ามันข้ามันข้ามันสามตัวเอง
โดดลงไปพี่ไม้แล้วก็ผลักกับตกอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เกนจิเกนจิ
มันจะมีตัวหนึ่งคล้ายๆลูซิโอเลยในเกมเทคเคน เคยเห็นไหม ดรอปปีไปเลย
มันดอทวีดิ
มันดรอปมาแล้ว
เคนเซนเดนแล้วพี่
ลงไปแล้ว
อ้าวล่วงโอเคหล่นไปหนึ่งพี่หล่นไปหนึ่งหล่นไปหนึ่ง
โอ้โหตายพอดีบ้าเอ้ย ไม่นะไฟแรกต้องไม่แพ้ เออยัดที่กล้อง
โอ้ยเที่ยว
เอาสวยพี่สวยสวย
เรียบร้อย
ระเบิด
สวยสวย
สวยงาม
เฮ้ย
ได้3ตัวเนี่ยเอาดิ
ระเบิดพอดี
ยึด โดนไอ้นั่นจี แม่ง full power overheat overload มาเลย
มันจะตายหาแล้ว
แดงกลับ เอาเด้เอาเด้เออ
เออ
โอ้ยมันดาว
โอ้ชิบหายแล้วพี่อันนี้กันให้ไม่อยู่
โอ้
โอ้
อ้า
โอเคแต่ไลฮาร์ดล้มไลฮาร์ดล้ม
กูโดดตกทำไม
โอเคชนะ
เรียบร้อยดี
สู้เราไม่ได้หรอกโหด ต้องเล่นพวกด่านดัน payload อะโหเล่นแม็กคีเล่นดีเลยเล่นด่านพวกนี้เล่นไม่ได้หรอก
อืม
โอ้ดัน payload มุมแม็กคียิงเยอะครับ
ด่านพวกนี้แม่งมุมแบบโดนเกนจิโดดมาก็สู้กันลำบากแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ยิ่งด่านนี้แม็กซียิ่งยาก
ไอ้ capture ด่านเนี้ยเรายังโอเคนะแต่ไปด่านไอ้ชื่ออะไรนะลิ
อีเลออสอะ
อีลาเอลอส
อิลิออสนี่เฮีย
ไม่เล่นไม่เคยชนะพี่
ติดผมติดแค่
เออ
ตัวดึงตัวเดียวเกมนั้นน่ะ
โดนฮอกใช่ไหม
ถ้าไม่โดนรถฮอกฆ่าไล่ฆ่ามันไม่ได้หรอก มันไม่มี skill ที่เอาไว้ save ตัวเองอะแม็กคีมีแต่กิ้งหลบอะพอแม่งดึง โดนดึงทีก็ตายแล้วไม่มีได้ลุ้นรอดเลย
ใช่อย่างริปเปอร์โดนดึงมันยัง ยิงสวนได้หรือไม่ก็ล่องหนได้
เดี๋ยวนี้ดีว่าคลิกขวาไม่ได้แล้ววะสตาร์ทมัน delay นาน
แต่ก่อนคลิกขวามันทำอะไรวะดีว่า
กลางโล่พี่แต่มันเดี๋ยวนี้มันกลางไม่ถี่เหมือนเมื่อ
รถฮอกบนขวา
มันกลางไม่ทันแล้วอะพี่เดี๋ยวนี้โดนคุกไปกดทีกลาง
ก่อน
ข้างหลังชายทางแรด
แรง
โอ้ยเหี้ย
เออรถฮอกรถฮอก
ระวัง มี Reaper ด้วย
ดวนอยู่ดวนรถฮอกอยู่
เอ้าจังแล้ว
ข้างหลังหลังข้างหลัง
รถฮอกรถฮอกรถฮอกมีรถฮอก
ระวังข้างหลังระวัง
เปอร์อ้อมโอ้ยเปอร์มันเดินอ้อมหลังมาเลย
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
มันสองทางแม่งโอ้ยโอ้ยอุระเบิดอุระเบิด
จังแรดโลครับจังแรดโลครับ
ข้างหลังซาเลีย มีพระอยู่ข้างนอกมีพระพระข้างนอก
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยตายแล้ว
ริปเปอร์มัน burn ใหญ่เลยอะริปเปอร์มัน burn ใหญ่เลยลุกไม่ได้
เหี้ยโดนริปเปอร์อ้อมหลัง
โอ้ย
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตาย
ใส่หน้ากู
ออเลยออเลยกุ๊บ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 เดี๋ยวจะแพ้ไฟแรกแต่เราชนะแล้ว เข้าไปรอบนี้เราก็ชนะแล้ว
อ๋อ ริปเปอร์อยู่ตรงนี้นะริปเปอร์อยู่ในบ้าน
ผมไปยิง เอาของมา
อ้าวการทำไม การทำไม
ใช่ผมก็ไปยิงริปเปอร์ไงริปเปอร์ลงแล้วเอาดิ
อ๋อ
ฆ่าริปเปอร์ก่อนได้ตัวนึงได้ตัวนึง
โอเค
ตายริปเปอร์
โอเค
ได้แล้วครับ
ตาย
โอเค โอ้ยโอ้โหจังแรก
พี่มิกพี่มิกใจเย็นใจเย็น
ข้างบนข้างบนข้างบนมีตัวเหี้ยไม่รู้
ติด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 
ตามพี่มิกไปตามพี่มิกไป
ลูซิโออยู่ข้างบน
เก็บยาก่อน
เข้ามายืนนี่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 เพื่อน
เข้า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 
โอ้โดนพระโดนรถฮอกโอ้โห
ยืนฟรีแล้ว
อยู่ข้างนอกกันกดเอา
สวยสวย
นอก
ข้างหลัง
รถฮอกอยู่ด้านบนเลยครับ
รอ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 
เออ
เปิดอยู่เปิดอยู่
ไอ้เหี้ยระล็อกเอาหน่อยเอาหน่อยตายแล้วเออ
เออเลยเปิดเลยเปิด
ไปในโฮระวัง
สวยสวยสวย
ว้า
เอาเหวอเข้าไม่ได้เหวอ
โอ้โหเหวอเหวอเหวอ
เว้ย
เหวอแปะน้ำแข็งไม่เข้าไม่ได้เหวอ
เหวอ
เหวอจัด เอาที่ขวาตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปเอาระเบิดไปเอาระเบิด
ไอ้โชคตายไอ้โชคตาย
ไอ้โชค
โชค
รถฮอกไปซ้าย
Reaper หลังว่ะ ข้างบนน่ะ
เอารถฮอกหลังรถฮอกหลังรถฮอกลิฟต์เปเปอร์หลังหลังสองเลย
ริปเปอร์ข้างบน
เดี๋ยวเขาลงไปลุมไปเอาเขาก่อนเขาเลยเอาเลย
รถฮอกรถฮอกรถฮอก
ไปไหนเอ้าไปไหนแล้ววะพี่
เออเดี๋ยวนี่ลุมแม่งก่อนลุมแม่งก่อนลุมแม่งก่อน
รถฮอกตายรถฮอกตาย
เออลุมแม่งก่อน
บอกแล้ว
ข้างหน้าริปเปอร์
ลาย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 
ยังแรด
มันอันติเหมือนกันมันอันติเหมือนกัน
กดสวนแล้วพี่มันกดสวนแล้วครับ
ธนาโชคตายแล้วธนาโชคตายแล้ว
ริปเปอร์ไปซ้าย
โอ้ติดครับติดครับ
นี่ไง เฮนี่ตาย ตายพาตาย
ตาย2 3 4
ตาย
ตาย
สวย
เหี้ย
ไอ้พุทธไอ้พุทธก็ไม่เล่นมาคีเหรอไอ้พุทธอะ
มีกระโดดอยู่ข้างบนอยู่เนี่ยตัวหนึ่ง
เออไม่ได้ยินเสียงอยู่ปะใช่ปะ
หลังเนี่ย
คุณรู้สึกเขาจะ main tank นะหมายถึงพุทธในนี้นะไม่ใช่พุทธไอ้เหี้ยนั้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถเขาข้างบนรถเขาข้างบน มันดักทุบอยู่
เอ๊ะ
รถห้องหลังรถห้องหลังรถห้องหลัง
รถหลังโอ้โหเละ
ลง
โอ้ย เลือดแม่งไม่มี
โอ้ยไฟในฮอจากด้านนอกพี่ระวังนะครับ
โอ้โหลูซิโอยิงตาย ไอ้สัตว์
อะไรของมึงเนี่ยเฮ้ย
ได้ชนะโชค
ให้มันได้ดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
เออโทษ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 เข้าไม่ได้จริงเข้าไม่ได้จริง
นี่
โอ้ย
ไปต้องถอยแล้วพี่ถอยยาว
ตัวจิตเอ้ยสวยสวย
โอ้มันมีก่อไอ้เหี้ย
แม่งสวนเหมือนกัน
มันใส่เกาะ
เกือบตายแล้ว
พี่ถ้าไม่ใส่เกาะมันตายไปแล้ว
regroup ก่อนไหมพี่
อะไรกรุ๊ปรีกรุ๊ป
โอ้โหมึงใส่เกาะไอ้สัตว์มึงเอาเกาะออก
regroup ก่อนมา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 
ฝั่งเรามีหนึ่งเอา ไม่แน่ใจว่าอีกฝั่งมีตัวไหนบ้างที่มีเอาอะพี่
ริปเปอร์มา
เปิดอันติไปแล้วครับผมก็อันติไปแล้วเหมือนกัน
เออแลกกันไปเยอะเมื่อกี้
แลกกันไปเลยแต่มันชนะเพราะมันมีเกราะ
เหลือ900 700
ส่วนผม 8-2พี่
โลจะหมด
เอ้ย Reaper Reaper Reaper
แหลมสัตว์ระวังมันมาตีอ่ะ
โลจะหมด
อีเทคเซนเนนแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
บ้าไม่ตาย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  เข้าแล้วเข้าขวาเข้าซ้ายแล้ว
เข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายแล้ว
โอ้จังแรดจังแรด
ทางแล้วจะตายจะตายจะตายโอเค
ตายแล้วตายแล้ว
ตายตายตาย
ตายเข้าแล้วเข้า
ตายแล้ว
ทางตายเข้าได้เลยพี่เข้าได้เลยครับ
แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
จัดการนี่ดิจัดการตรงนี้ดิ
ผม
เออ
โอ้ช่วยพี่บิ๊กไม่ทันอ่ะโทษครับพี่โทษครับ
นี่ตายนี่ตาย
รอผาก่อนไอ้สัตว์ผายังไง
ตาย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 
เออ
ผาตายผาตาย ลูซิโอลู
โย
ลูซิโอตาย
ซิโอ
ตาย
โอเค
มึงเหลือมึงคนเดียวแล้วเพื่อน
เหลือ
นี่หัวแตกไอ้เหี้ย headshot ไป
ตาย
หัวแตก
โดนสะเก็ดน้ำแข็ง
overtime ดัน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 
ไปแดก
ดักคนพี่ดักคนไว้ครับ
เฮ้
Don't move
โอเค
โอ้โห
อันตีแม่งเลยสัตว์
โยฮันติกี้ไม่ต้องหวังมาแล้ว
โยนอันติมันก็ต้องกระโดดข้ามทะเลน้ำแข็งอะ
เออ ตีทั้งก็มีทั้งทะเลน้ำแข็งมีทั้งกำแพงโถ
น่ารักน่ารักคุณสกอกน้อยน่ารัก
มิว มิว
ครับครับ
ได้ลงแข่งมั้วะ
ยังไม่ได้ลงเลยพี่ตอนนี้ฮะโล่งโจ้ง
ก็สรุปใครหัวหน้าทีมครับ
ไม่รู้ครับ
ก็ตอนที่เราสมัคร
ไอสัตว์กดไอเหี้ยเผลอกดคุย
เราก็ตั้งทุกคนเป็นหัวหน้าทีมหมดเลยไง ทุกคนเป็นหัวหน้าทีมไง
กัปตัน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 
กัปตันไม่มีสมาชิกก็เป็นกัปตันทุกคน
เออเป็นกัปตันทุกคน ทุกคนสามารถ control ตัวเองได้ ต้องให้ใคร เขาเท่เลยมีเหมยมีเหมย
เอาดิมาดิ
โอ้โหเหมยเหมยเหมย
ไอ้ยังเหมยไม่ตายเดี๋ยวจัดให้เหมย
โอ้
นี่อย่างกระจอก
ริปเปอร์หลังริปเปอร์หลังพี่ริปเปอร์หลัง
จัดให้จัดให้
หลังผมนี่แหละ
โอ้ยตายตายพาตายพาตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้เคียนเลือดเหลือ
ลูโซ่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  ลูโซ่ตายไปดิเออโดนพินแล้วเรียบร้อย
ซาเลียซาเลียซาเลีย
เลือดเหลือ60แม่งวิ่งต่อยเอาที่ไหนลูซิโอ
โชคตาย
ตายซาเลียโดน headshot อ่ะ
เฮ้ยชอบ
เท่
ไอ้นี่ยิงเหมยแม่นใช่ไหม
เออไม่เป็นเหมยที่ยิงแม่นปะ
เป็น skill มาจากตอนเล่นแม็กคีพี่
เล่นแม็กกี้เยอะๆแล้วเล่นตัวอื่นพี่ยิงเข้าเข้าหัวเลย
แรก เล่นไงพี่แบบว่า
เทสคำ
เล็กคำมาหลัง
เล่นอะไรวะเล่นเราเล่นโซเจอร์ใช่ป่ะพอเล่นโซเจอร์ปุ๊บไม่เคยเล่นแม็กคีนะเล่นโซเจอร์อย่างเดียวอยู่ดีก็เล่นแม็กคีได้ เอาเหวอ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 จะหนีเอาใครชนใครชน
เหมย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  เหมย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 
เหมยชนะโชคเหมย โอ้ยเย้เย้เย้
โอ้โห
ต้องจุ่ม
มันพูดจริงเจ๋าเลย
ตุ้งจุแล้ววะ
ไงโอ้พา
โอ้โหเลย
headshot พา
ไอ้เหี้ยมึงว่าต่อยกูไม่ยิงวะ ธนาโชค
ช่วยชีวิตพี่มิกช่วยชีวิตพี่มิก เออ เอออยู่แล้ว
ตัวมันอย่าให้มันเหยียบ ดอกเหมยพี่เหมยไอ้โชคไอ้โชค
ยี่โชค
ไอ้โชค
โอ้โหมึงยิงอย่างนี้เลย
เอ้า ไม่ทันอีกแล้ว
Thank you
ทำไมเป็นพี่ก้องทุกทีเลยวะ
กูตายทุกที
เออเออ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เออ
อีหมอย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 
โดนจีโดนจีโดนจี
เหมยหน่อยพี่ช่วยหน่อย
อีหมอย
เดี๋ยวเหมยอย่างนี้ไม่ไหว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เออ
เหมือนจะตายเหมือนจะตายเหมือนจะตาย
ได้ 3 คิวไปได้
เหมือนตาย
เอาไม่ได้พี่โดนโดนโดนอื้อหือ
โอ้โหโดนจีไฮพาวเวอร์ อย่ายิงกูใครอย่ายิงกูโอ้โห
ไปไปอ้าว
ถอยถอยถอย
ทุบอัพเลย
แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
ลองกรุ๊ปอัพเลยพี่
มาดู ล่องดักเหมยกันระวังรอ
ไปครับไปไปไป go go go
ขอไปไหมนี่ ใครกล้องอ่ะเดี๋ยว
ริปเปอร์ริปเปอร์
ไหนเพื่อนไหนตัด
อยู่
เก็บเลือดแม่งไอ้
ไปนู้นก่อน
ข้างๆนี่เลยพี่
สัตว์จบ จบ
เจอแล้วเจอแล้ว
เก็บเลือดมึงแล้ว เก็บเลือดมึงแล้ว
ตาย
ริปเปอร์แหลมมากอ่ะแหลม
อ้าวตายแล้วริ
ไอ้
แล้วตายไง
ปเปอร์
ตายกันหมดแล้วมึงเอ้ยซาเลียซาเลียฆ่าซาเลียหน่อย
ปัญหา
โอ้มีการพาไปนอกบ้าน
โอ้สุดยอด
เอ้ยแข็งแข็งแข็งเจอไหม
ตัวละพี่ตัวละครับ วิ่งเฉาวิ่งเฉา
โอ้ ย
แข็งแข็งแข็ง โอ้ยชิบหาย
ริปเปอร์ตาย เหมยตาย
เหมยตาย
พา
โอเค
เหลือพระพี่เหลือพระเหลือพระ
พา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 
พระ
เซนเน็ต
ปล่อยมันมันบ้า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 
มันโอ้ยมันไม่ถ่วงเวลาแล้ว อ๋อโดนดาว กูจะดิ้นไหม
เอาตีอะไรตีอะไร
สวยครับ
พระหลบพระหลบ
เรียบร้อย
พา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 
พระตาย
จีเอาตัวจีหน่อย
ลูซิโอเหลือหน่อยนึงอะพี่
นี่ตาย
ตายตายโอ้ยได้
โอ้โหบินชนตาย
ช่วยพี่มิกไปทันอีกแล้ว
ธนาโชคไปแล้วธนาโชคไปแล้ว
นี่ไง headshot
มาแล้ว
ธนาโชค
headshot
โชคมาแล้วไอ้โชคมาแล้ว
ชนะโชคชนะโชค
ไปไหนแล้ววะ
โชคไหนโชค
ชนะโชคแข็ง
อ๋ออยู่นี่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 
เอาไปเลยเพื่อนมึงคนเดียวไอ้โชค headshot ไปหนึ่งทีจัด
ธนาโชคธนาโชคเดชช็อต
ตาย
headshot ไปหนึ่งตัว
ล้ม โอเค
โอ้
อีกหนึ่งวิน
เออ
นอนเนี่ย
เหนื่อย
จ้ะ <laughs> คนไทย
เหนื่อยเกิน
<laughs> พี่บิ๊กแม่งแสดงความเป็นคนไทย
มือหัวกูคนแรกเลยสัตว์
ไม่นอนเลย โอ้โหเอาหมดเลย
เยี่ยง
เก็บเรียบ
เฮโชคเพื่อนเหรอ
ให้คนละหนึ่ง โอ้แม่งออก
เอาหมดเลย ให้พี่ไม้สอง
250แล้ว
เยี่ยม